เข้ามาแล้วช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยววันนี้จะมาไลฟ์สดนะครับ เกี่ยวกับ อ่าเป็นไม้มงคลนะครับอ่า ชื่อว่ากระแตไต่ไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า อ่า กระแตไต่ไม้นะครับ ลักษณะ ใบนะครับ แล้วก็อ่า ใครเข้ามาแล้วยังไม่นอนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ฉันจะลงไปข้างล่างเลย แต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ลงตามมา
กระแตไต่ไม้นะครับก็ มีชื่อเรียกกันนะครับก็ แล้วแต่จังหวัดแล้วแต่นะครับ บางบ้านนะครับก็เรียกว่า ใบหูช้างนะครับหรือว่าสไบนาง นะครับกระบอก หำหอกนะครับ สะโมงหัววาวกระบอกว่าวนะครับ หรือว่าบางทีเรียกว่าเดากาลุนะครับ จังหวัดปัตตานีจะเรียกเดากาลุนะครับแล้วก็กุดขาหอกนะครับ ชาวนะนะครับ กูดองแคะนะครับแล้วก็ กูดไม้นะครับหรือว่าวาว หรือว่ากาบหูช้างเป็นต้นนะครับ อ่าแล้วแต่นะครับบางบ้านนะครับเรียกไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเรียกว่าอะไร นะครับ ประโยชน์นะครับของอ่า กระแตไต่ไม้นะครับก็มีประโยชน์นะครับมากมาย นะครับ มีประโยชน์นะครับอย่างเช่น บางคนนะครับแต่ก่อนนะครับ ก็คนสมัยก่อนก็จะใช้นะครับ เกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องสมุนไพรและก็นิยมนะครับปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับตกแต่งอีกด้วยนะครับเพราะว่ามีลักษณะนะครับสวยงามนะครับ อ่าแล้วก็ ว่านกระแตไต่ไม้นะครับเป็นว่านทางด้าน เมตตามหานิยมแล้วก็มีผลดีในด้านการค้าขายทำให้ซื้อง่ายขายคล่องนะครับถ้าใครครอบครองนะครับหรือปลูกไว้ นะครับ ส่วนลักษณะนะครับของกระแตไต่ไม้นะครับ ก็ อย่างที่ที่รู้กันอยู่แล้วนะครับลักษณะของมัน นะครับก็ จะเป็นไม้ล้มลุกนะครับ จำพวกเฟิร์นที่เลื้อยเกาะอยู่บนต้นไม้นะครับหรือตามโขดหินนะครับในที่มีร่มเงาหรือแสงแดดหรือตามชายป่านะครับลำต้นนะครับจะทอดนอนยาวได้ถึงหนึ่งเมตรนะครับ ได้ถึงหนึ่งเมตรนะครับลำต้น นะครับแล้วก็ส่วนลำต้นนะครับจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองถึงสาม เซนติเมตรโดยต้นกระแตไต่ไม้นะครับจะกระจายพันธุ์อยู่ตาม ป่าเขตร้อนนะครับและขยายพันธุ์ด้วยวิธีใช้ง่าวนะครับมีเขตการขยายพันธุ์อยู่ในประเทศอินเดียศรีลังกาพม่าและก็จีนตอนใต้อินโดนีเซียมาเลเซียออสเตรเลียนะครับและก็ไทยซึ่งในบ้านเราก็สามารถพบกระแตไต่ไม้นะครับ ได้ทั่วทุกภาคนะครับของประเทศและก็อาจจะขึ้นตามต้นไม้โขดหินป่าดงดิบนะครับป่าดิบชื้นป่าดิบเขาและป่าพุโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับความสูงต่ำ นะครับ บ้านใครมีกันบ้างนะครับ กระแตไต่ไม้นะครับส่วนใบ นะครับก็ตามในรูปเลยนะครับที่ได้สดนะครับ ใบของกระแตไต่ไม้เป็นใบเดี่ยวนะครับแบ่งออกเป็นสองชนิดนะครับชนิดแรกนะครับ ได้แก่นะครับ ชนิดแรกได้แก่ใบที่ไม่สร้างสเปอร์นะครับใบจะประกบ ต้นตั้งเฉียงกับลำต้นนะครับ ลักษณะของใบเป็นรูปไข่ปลายใบมนนะครับหรือแหลมนะครับส่วนฐานนะครับ ใบเป็นรูปหัวใจนะครับ นี่นะครับ จะเป็นรูปหัวใจนะครับจะดูได้จากใบไหนดีเอ่ย นี่นะครับ จะเป็นรูปหัวใจนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ให้ดูตัวอย่างสักสี่ต้นนะครับแต่ต้นนี้สวยมากเลยนะครับต้นนี้สวยมากนะครับขอบอกนะครับต้นนี้ต้นใหญ่นะครับใบจะมีสี่แฉกนะครับสวยมากๆเลยนะครับต้นนี้ นะครับต้นอื่นก็ประมาณนี้ นี่เง่าของเขานะครับนี่นะครับ อ่าสวยไหมครับ อ่าแล้วก็ เป็นรูปไข่นะครับดูดีๆว่าจะเป็นรูปไข่ปลายใบมนแหลมนะครับส่วนฐาน นะครับใบเป็นรูปหัวใจนะครับแล้วก็ใบมีความกว้างประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับขอบใบว้าวเป็นแฉกตื้นๆนะครับหุ้มอยู่บริเวณเง่านะครับผิวของใบอ่อนมีขนเป็นรูปดาว นะครับดูนะครับขนเป็นรูปดาว นะครับผิวนะครับ เป็นขนเป็นรูปดาวนะครับ เง่าของเขานะครับ นะครับ ชนิดนี้ใบจะไม่มีก้านและชนิดที่สองคือใบที่ไม่สร้างสเปอร์นะครับชนิดนี้จะอยู่สูงกว่าใบที่สร้างสเปอร์และ ชี้ขึ้นด้านบนลักษณะของแผ่นใบจะเป็นรูปขอบขนาน หรือเป็นรูปหอกปลายใบเรียวแหลมส่วนฐานใบเป็นรูปลิ่มนะครับใบมีความกว้าง ประมาณห้าสิบเซนติเมตรและอาจยาวได้ถึงแปดสิบเซนนะครับส่วนขอบใบมีลักษณะวาวลึกเกือบถึงเส้นกลาง ใบนะครับคล้ายกับใบสาเกนะครับเป็นภูเรียงตัวกันแบบขนนกใบมีสีเขียวมนเป็นมันนะครับเนื้อใบเหนียวและมีก้านใบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรที่โคนก้านใบจะมีเกล็ดสีน้ำตาลดำ กลุ่มอับสเปอร์ลักษณะนะครับเป็นรูปคมหรือเป็นรูป ขอบขนานนะครับ เรียงเป็นสองแถวอยู่ระหว่างเส้นของใบย่อยนะครับเอนนูลัสนะครับประกอบไปด้วยเซลล์เพียงแถวเดียวเรียงตัวในแนวตั้งและไม่มีเยื่อนะครับคลุมของกลุ่มสเปอร์ต่างๆนะครับ เราดูลักษณะแล้วนะครับต่อไปเรามาดูเหง้ากระแตไต่ไม้นะครับเหง้ามีลักษณะเป็นหัวกลมยาวปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีน้ำตาลนะครับ เราหาเกล็ดสีน้ำตาลนะครับเกล็ดสีน้ำตาลนะครับ อ่าเรานะครับจะเป็นเกล็ดสีน้ำตาลนะครับ อ่าแล้วก็นะครับเข้มและก็มีขนยาวสีน้ำตาลคล้ายกำมะหยี่ปกคลุมอยู่นะครับส่วนเนื้อในมีสีขาวและก็เขียวนะครับ นี่นะครับ สีขาวและก็สีเขียวนะครับ ดูเง่าแล้วต่อไปนะครับ จะให้ดูนะครับ ใบเมื่อกี้ก็ดูกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เอาไปทำอะไรนะครับเอาไป ทำได้หลายอย่างนะครับคุณดาอุนะครับเป็นสมุนไพรเข้ากับตำรับยา ได้หลายตำรับตำราแล้วก็ ถ้าปลูกไว้นะครับก็จะซื้อง่ายขายคล่องนะครับเป็นแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเพราะว่าเอาไปประดับบ้านมันก็สวยงามเหมือนกันนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับสองร้อยนะครับแต่ว่ามีอยู่ อ่าสี่นะครับสี่แฉกนะครับต้นที่สี่นะครับ อันนี้ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าต้นนี้นะครับใบจะสวยนะครับอ่าเงาดูเงานะครับแต่ต้นใหญ่เงาก็จะใหญ่ นะครับอันนี้ต้นเล็กๆเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบเอาใส่กระถางก็ได้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับต้นนี้ก็ต้นนี้เก้าสิบเก้านะครับแล้วก็ท่านใดสนใจนะครับอยากสั่งซื้อเรายินดีอาหาให้ตามออเดอร์นะครับ หาให้ตามออเดอร์นะครับสนใจนะครับอยากเอาไปเป็นไม้มงคลประดับบ้านใส่กระถางแล้วก็ใส่มะพร้าวไว้หรือจะเอาไป นะครับแปะไว้บนต้นไม้สวยๆก็ได้นะครับถ้าใครท่านใดสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ แปด สี่นะครับเจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับถ้าสีต้นนี้หมดนะครับภายในวันสองวันนี้นะครับเราก็จะหามาให้เราจะถ่ายรูปส่งไปให้นะครับว่าท่านชอบอ่า แบบไหนนะครับเราจะอ่า ทำวิดีโอนะครับหรืออ่าตามออเดอร์บอกมาเลยนะครับอยากได้ต้นแบบนี้อ่าเราก็จะหาให้แบบนี้นะครับอยากได้แบบต้นสองร้อยก็หาให้นะครับเพราะว่ามีสีใบนะครับมีสีใบนะครับนี่นะครับ ก็สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด สี่นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับต้นที่สี่ สองร้อย ต้นที่สาม ต้นที่สองแล้วก็ต้นที่หนึ่ง นะครับโอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ขอรบกวนทุกท่านเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ